ค่ะเรียนเชิญองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีเตรียมตัวด้านหน้าได้เลยนะคะต่อจากหน่วยงานเพื่อให้แต่ละชุมชนนั้นมีพลังของความรักความสามัคคีและพลังกรจะมาอยู่ณที่นี้กันให้มากกว่านี้ค่ะก็
พระสงฆ์ จะเจริญพระพุทธมนต์นะครับ จากนั้นท่านประธาน
อะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะสีลานิยาจามะ ทิยามิ
อะทินนาทานา
นาสายะปริตังพรูธรรมังคัลลังปริตังพรูธรรมังคัลลัง
ตังสมาธิยามิ
โอสุคนทิพย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดกาญจนบุรี และพี่น้องประชาชน ที่ได้มาชุมนุมพร้อม พระราชกำหนดสุขาภิบาลกรุงเทพ เพื่อน้อมรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณทั้งหลายเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นพลังส่งเสริมเป็นสุขแก่อาณาประชาราษฎร์และประเทศชาติ
ยะธรรมณิโชติระโสโยโกภวะอภิวาทนาเสเล
อภิบาลท่าฉลอม เมื่อวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2400 มาโดยลำดับมีรูปแบบและระบบการบริหารขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาท้องถิ่นทั้งการจัดทำบริการสาธารณะอย่างมีประสิทธิภาพพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีในโอกาสนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย